สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูตองอีกเช่นเคยนะคะ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะจะพาเด็กๆมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด เรื่องหินในธรรมชาตินะคะ เด็กๆนำหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มาหรือยังเอ่ย ถ้าใครนำมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะ หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหินรอบตัวเรากันนะคะ หินเนี่ยเป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกที่มีลักษณะแข็งนะคะ เป็นก้อนๆ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ไปรู้จักหินในแบบต่างๆเนี่ย เดี๋ยวรอเด็กๆเปิดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองก่อนนะ ใครเปิดเจอแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ หินรอบตัวเรานะคะ หินแต่ละก้อนเนี่ยจะมีขนาดเหมือนหรือแตกต่างกันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีลักษณะอื่นที่อาจจะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันได้อีกด้วยนะคะ เช่น หินบนภูเขาไฟนะคะ เด็กๆดูที่สไลด์ของคุณครูตองก่อนนะอ่ะ หินบนภูเขาไฟนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่หินภูเขาไฟเราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีลักษณะเป็นรูพรุนนะคะ หินภูเขาไฟส่วนมากเนี่ยมันจะสามารถลอยน้ำได้ด้วยนะคะ ต่อมารูปที่สองนะคะ ก็จะเป็นรูปของหินบริเวณลำธารนะคะ หินบริเวณลำธารเนี่ยก็จะมีลักษณะอ่า เป็นก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในหนังสือเรียนของเรากันบ้างนะคะ หินชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือหินของภูผาเทิบที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าหินที่เราเห็นในรูปภาพนะคะ ในหนังสือเรียนของเด็กๆ หรือในหน้าจอของคุณครูตองเนี่ย ลักษณะของหินเนี่ยจะอาจจะมีรูปร่างนะคะ บางคนอาจจะจินตนาการเป็นรูป ศาลารูปสัตว์ต่างๆนะคะ ลักษณะของหินที่เกิดเนี่ยจะเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ โดยรูปร่างของหินเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อถูกลมพัดนะคะ มีฝนชะล้างถูกการกัดกร่อนนะคะ ผ่านระยะเวลามาเป็นร้อยๆปีนะคะ จนหินเนี่ย มีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ต่อมา อันนี้เป็นหินตะปุ่มนะคะ หินตะปุ่มเราจะเจอได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีหินตะปุ่มเป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เกิดจากการกัดกร่อนนะคะ ของหินเหมือนกัน หินถูกกัดกร่อนโดยลมพัดฝนตกมานะคะ ผ่านระยะเวลานานนะคะ จนเกิดเป็นหินตะปุ่มแบบนี้นะคะ ต่อมา หินบริเวณชายหาดนะคะ หินบริเวณชายหาดก็จะมีลักษณะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ เรียงกันอยู่บริเวณชายหาด อันนี้ก็จะเกิดจากการกัดกร่อนของน้ำทะเลนะคะ หินโดนน้ำซัดเข้ามานะคะอ่าก็ถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นหินที่มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป และสุดท้ายนะคะก็คือหินบริเวณน้ำตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีเดียวกันกับหินน้ำทะเลนะคะ ก็คือโดยถูกการกัดกร่อนจากน้ำนะคะที่ไหลผ่านนะคะทำให้หินเนี่ยมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะแบบฝึกหัดของเราในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกิจกรรมที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะมีทริคมาบอกเด็กๆอีกหนึ่งทริคนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ย จะมีคุณครูนะคะ ด้านบนสุดของหนังสือเรียนของเด็กๆนะ มีคุณครูใส่เสื้อกราวสีขาวอ่ะจะมาคอยบอกคำถามสำคัญนะคะคำถามสำคัญในกิจกรรมนี้ก็คือ หินในแต่ละท้องถิ่นมีรูปร่างและขนาดเหมือนกันหรือไม่ เด็กๆสามารถเอาคำตอบตรงเนี้ยเอาไปเติมในข้อที่หนึ่ง ในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ได้เลยค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ ไปในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ในข้อที่หนึ่ง คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไร เด็กๆสามารถเปิดกลับมาในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แล้วเอาคำตอบที่คุณครูที่ใส่เสื้อกราวเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ที่ใส่เสื้อกราวเนี่ย เอาคำตอบในช่องข้อความสีเขียวๆเนี่ยแหละ เอาไปเติมลงไปในข้อที่หนึ่งให้สมบูรณ์เลยค่ะ ทุกๆครั้งนะคะที่มีการตอบคำถามสำคัญเนี่ย มันจะมีคำตอบให้เด็กๆนะคะ เพียงแค่ให้เด็กลองสังเกตดูนะคะ หรือถ้าใครมองในหนังสือแล้วไม่ถนัดนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูตองช่วย เด็กๆสามารถลอกตามคุณครูตองก็ได้นะคะ โดยมีข้อแม้ว่าเด็กๆจะต้องเหลาดินสอให้แหลมๆ เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม อย่าลืมสระและวรรณยุกต์นะคะ เขียนให้ครบถูกต้องนะคะ ด้วยลายมือที่โดยตัวบรรจงนะคะ สวยงาม ไม่เล็กจนเกินไปและไม่อ้วนไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ใครที่ตอบคำถามนะคะในข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูในข้อที่สองนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียนเนี่ย หินคืออะไรอ่าเด็กๆคิดว่าหินนี่คืออะไรคะ บางคนยังนึกไม่ออกใช่ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวคุณครูต้องช่วยเฉลยให้นะคะ หินก็คือของแข็งนะคะที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวหรือว่าหลายชนิดนะคะมารวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆลอกคำตอบลงไปเลยลูก อย่าลืมนะคะเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะ สำหรับคนไหนนะคะที่เขียนไม่ทันคุณครูเลื่อนสไลด์ไปเร็วนะคะเด็กๆสามารถกด stop วิดีโอนะคะกดหยุดไว้ก่อนแล้วก็ลอกข้อความนะคะเขียนคำตอบให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยกด play ต่อนะคะเด็กๆจะได้ทำงานได้ทันเนาะแต่ว่าในกรณีที่คุณครูกดสไลด์ไปก่อนเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ วิดีโอจะได้ไม่ใช้เวลานานนะคะคุณครูก็เลยจำเป็นจะต้องเลื่อนสไลด์ไปก่อนถ้าหากเด็กคนไหนที่ยังเขียนไม่ทันเดี๋ยวให้เด็กๆกด stop นะคะ หยุดก่อนกดหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนให้เสร็จก่อนหลังจากนั้นค่อยกด play เล่นใหม่นะคะ โอเคเดี๋ยวคุณครูขอไปสไลด์ถัดไปนะคะ ทีนี้เรามาดูในข้อที่สามนะคะหินในแต่ละบริเวณมีรูปร่างและขนาดเหมือนกันหรือแตกต่างกันเมื่อกี้คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าหินบริเวณภูผาเทิบหินบริเวณ หินตะปุ่มตะป่ำ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์หินบริเวณชายหาดหินบริเวณน้ำตกนะคะเป็นยังไงนะคะเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะ คำตอบก็คือ มีขนาดรูปร่างนะคะที่ แตกต่างกันนะคะ และสุดท้ายข้อที่สี่ อันนี้ให้นักเรียนนะคะเลือกตอบเองได้เลยนะคะหรือถ้าใครอุ้ยคุณครูคะหนูทำไม่ได้ทำไม่ได้เลยนึกไม่ออกจริงๆสามารถอ่ะเขียนคำตอบตามคุณครูตองก็ได้นะแต่ว่าในข้อที่สี่เนี่ยนักเรียนพบหินที่ไหนบ้างอันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะถ้าใครเขียนเองได้สามารถเขียนได้เลยว่าหนูไปเจอหินได้ที่ไหนบ้างนะคะ แต่ถ้าเด็กเขียนไม่ได้อ่ะคุณครูใจดีให้ลอกตามได้นะคะ ตัวอย่างของคุณครูก็อาจจะเป็น พบบนพื้นดินที่บ้านของเด็กๆนะคะ หรือว่าพบก้อนหินอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เมื่อทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสร็จแล้วนะคะ ถัดมาในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ให้นักเรียนนะคะ อ่า เรามีเกมให้เล่น มีจิ๊กซอว์นะคะ อยู่สามตัวด้วยกัน ให้เด็กๆนำจิ๊กซอว์นะคะ ไปเติม ในช่องที่ขาดหายไปนะคะ โดยโยงภาพจิ๊กซอว์ไปหารูปภาพให้ตรงกันให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คุณครู ไม่มีตัวอย่างนะ คุณครูให้เด็กทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยทีหลังนะคะ ใครที่ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้เลยนะคะ โยงภาพ โยงจิ๊กซอว์ไปหาภาพนะคะ เพื่อต่อรูปภาพให้ครบนะคะ ให้ถูกต้อง ใครที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วทำยังไงเอ่ย คนไหนที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปเหมือนเดิม แล้วก็ส่งงานนะคะ ในกลุ่มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจงานไปเช็คงานนะคะ ตามที่เด็กๆได้ส่งนะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่ทันจริงๆนะคะ อาจจะป่วยไม่สบาย ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยว เปิดเรียน เดี๋ยวคุณครูมาช่วยตามเก็บงานให้ทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่แปดสิบห้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีเฉลยให้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเด็กๆจะต้องทำเองก่อนนะคะ แล้วเรามาดูเฉลยกันว่าเด็กๆทำถูกไหมเอ่ย อันนี้ก็คือเฉลยนะคะ ใครที่เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีเรื่องของหินในธรรมชาติมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ